สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้แม่ได้เมนูยำแล้วนะคะ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเมนูยำใน LINE MAN ของแม่แหม่มมีอะไรบ้าง ชื่อร้านยำดาม่านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ายำดาม่าค่ะ ที่มาก็คือลูกแม่ชื่ออันดาแม่ภาษาจีนก็มาม้ามาม้าก็คือรวมเป็นยำดาม่านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าก็ตั้งง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋าจำง่ายเรียกง่ายยำดาม่าจ้ะเพื่อนๆจ๋านะคะยำที่บ้านลงแอป LINE MAN ค่ะเพื่อนๆจ๋าคุณพ่อทำสำเร็จเรียบร้อยและเปิด LINE MAN เรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องคุณพ่อนะ แม่ก็จะช่วยเป็นคนยำช่วยกันนะคะ ก็จะมียำกุ้งสุกค่ะนะคะยำกุ้งสุกยำหมูยอค่ะ2แล้วนะคะยำมาม่าค่ะยำวุ้นเส้นค่ะยำข้าวโพดค่ะ แล้วก็ยำหมูยอบกกุ้งสุกค่ะปลาร้าก็ได้ไม่ปลาร้าก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะยำกุ้งสุกก็จะมีกุ้ง7ตัวค่ะเพื่อนๆจ๋า100 บาท กุ้งไซส์กลางไม่เล็กและไม่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ยำหมูยอพริกไทยดำนะคะ เพื่อนๆจ๋าเมนูที่แม่ขายนะคะ เพื่อนๆจ๋าช่วยกันอุดหนุนได้นะคะใน LINE MAN นะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีว่าจะขายวันไหน แต่พรุ่งนี้จะไปเตรียมซื้อวัตถุดิบมาทำยำจริงๆ แล้วก็ถ่ายรูปก่อนลงก่อนนะคะ ก็ตามนี้จะเพื่อนๆจ๋าอุดหนุนแม่ได้นะคะ เพื่อนๆใครอยู่แถวละแวกดอนเมืองนะคะ อุดหนุนแม่แหม่มได้นะคะ ร้านยำดาม่าค่ะในแอป LINE MAN ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็จะมีเมนู6เมนูนะคะ6เมนู ก็ถ้าเป็นพวกของทะเลก็ใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ถ้ายำมาม่ายำวุ้นเส้นไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะเพื่อนๆจ๋าน้ำยำค่อนข้างก็ใช้ได้แล้วค่ะอร่อยแล้วค่ะ กินมาประมาณเกือบ1อาทิตย์ตอนนี้เบื่อไปหมดแล้วเพื่อนๆท้องอืดแล้วชิมแต่ความเผ็ดความแซ่บก็คือโอเคค่ะเพื่อนๆรสชาติใช้ได้เลย คือรสชาติกินได้ทั้งหมดไม่เผ็ดจนเกินไปไม่หวานจนเกินไปหรือเพื่อนๆอยากได้เผ็ดก็ขอได้อันเนี้ยแม่จะลองขายที่บ้านดูได้มากได้น้อยไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้เสียค่าที่ลองสักตั้งหนึ่งถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยหาพื้นที่เช่าแถวด้านนอกขายอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋าชีวิตต้องสู้นะคะเพื่อนๆลองผิดลองถูกก็ไม่เป็นไรคนเรามันต้องลองดูสักครั้งหนึ่งว่าจะได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวแม่ก็เวลาแม่เปิดร้านเป็นทางการแล้วแม่ก็จะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูว่าหน้าร้านจัดแบบนี้แบบนี้นะเวลายำทำแบบนี้แบบนี้นะก็จะมีถุงแยกน้ำยำต่างหากค่ะแยกเส้นสมมุติถ้าเป็นเส้นมาม่าเส้นวุ้นเส้นน่ะมาม่ากับวุ้นเส้นแม่จะแยกต่างหากเพื่อที่ไม่ให้อืดเผื่อเวลาไปส่งช้าส่งเร็วส่งใกล้ไกลอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้อืดแล้วก็เครื่องยำกับพวกวัตถุดิบกับน้ำจิ้มผักแม่จะใส่ไปในนั้นเลยไปถึงลูกค้าสามารถเอาเส้นมาม่าใส่ไปในนั้นแล้วก็ใส่ชามรับประทานได้เลยเพื่อนๆจ๋าราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆจ๋าสมน้ำสมเนื้อแล้วก็วัตถุดิบเราก็ให้แบบคุณภาพหน่อยแล้วก็ให้เยอะเพื่อนๆจ๋าแม่อาศัยเน้นขายไม่แพงรสชาติใช้ได้วัตถุดิบใช้ได้เพื่อให้ลูกค้ากลับมาซื้อเราอีกจ้ะเพื่อนๆถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแม่แหม่มด้วยนะคะดูคลิปแม่แหม่มเยอะๆนะคะชื่อร้านยำดาม่าจากเพื่อนๆจ๋ายำดาม่าค่ะเพื่อนๆในแอป LINE MAN เร็วๆนี้นะคะไว้เจอกันนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแอปแต่แม่ทำหลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้วันเสาร์จะลองซื้อวัตถุดิบมาทำใส่จานและถ่ายรูปลงไปในแอปก่อนว่า มียำอะไรบ้างกี่รายการและยำรูปร่างที่แม่ขายหน้าตาเป็นอะไร ใส่ผักอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อนๆจ๋า ก็เป็นยำผักแม่ก็ใช้สี่อย่างเพื่อนๆจ๋าก็จะมีผักชีฝรั่งนะคะวันไหนผักชีฝรั่งหอมแขกข้าวโพด นะคะผักชีฝรั่งหอมแขกข้าวโพดแครอทค่ะแต่ถ้าวันไหนไม่มีผักชีฝรั่งก็จะใช้เป็นใบขึ้นช่ายแทน2ตัวนี้ใช้แทนกันได้สลับกันหรือถ้ามีทั้งคู่ก็เอามาทั้งคู่เลยค่ะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็จะเน้นใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้าค่ะใช้พริกสดนะคะ ยำร้านแม่ใช้พริกสดค่ะเพื่อนๆจ๋าวัตถุดิบแล้วก็ใช้เกรดดีหน่อยนะคะไส้กรอกก็ใช้เกรดดีหน่อยก็คือไก่หนังกรอบของซูเปอร์เชฟอะค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ดีหน่อย หมูยอก็ใช้หมูยอพริกไทยดำนะคะ หมูยอพริกไทยดำลูกชิ้นปลา ปูอัดอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วก็คัดคุณภาพดีๆหน่อยไส้กรอกแดงอย่างเงี้ยเพื่อนๆกุ้งก็ไม่ให้ตัวเล็กไปก็ไม่ให้ตัวใหญ่ไปคือเราขายแล้วเราต้องมีกำไรเพื่อนๆค่ะถ้าเราขายไม่มีกำไรเราก็ขายไม่ได้เนาะเพราะว่าเราต้องเข้าแอป LINE MAN ด้วย โดยประมาณนี้เพื่อนๆถ้ายังไงเพื่อนๆก็ฝากใครอยู่ใกล้เขตดอนเมืองนะคะก็ฝากอุดหนุนแม่แหม่มด้วยนะคะร้านยำดราม่าค่ะ แอป LINE MAN แม่ยำที่บ้านค่ะ ลองดูก่อนนะถ้าเกิดในบ้านไม่ work ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ค่อยไปหาที่เช่าใหม่นะคะแอป LINE MAN ถ้าใครอยู่ละแวกนี้รู้จักแม่โทรมาสั่งก็ได้เดี๋ยวแม่ให้คุณพ่อไปส่งให้ถ้าไม่ไกลมากนะถ้าไกลมากต้องคิดตามระยะทางเพื่อนๆจ๋าให้วินมอเตอร์ไซค์ไปส่งอะไรประมาณนี้คนไหนรู้จักแม่โทรสั่งได้เลยประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆจ๋ามาม่าก็จะใช้มาม่าซองนะคะของมาม่าเลย ของมาม่าเลยเพื่อนๆ คือไม่ได้ใช้มาม่าเปลือยนะแม่ใช้ของมาม่าเลย ใครใส่เครื่องมาม่าไม่ใส่เครื่องมาม่าใส่น้ำพริกเผาไม่ใส่น้ำพริกเผาบอกได้เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากบอกได้นะคะ ค่ะใครที่สั่งแอป LINE MAN นะหรือใครที่ไม่ได้สั่งผ่านแอป LINE MAN จะมาสั่งกับแม่เองโทรมาสั่งได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากอุดหนุนแม่แหม่มด้วยนะคะร้านยำดราม่าจ้ะเพื่อนๆจ๋า จ้าเรา แล้วก็ฝากช่องแม่ด้วยนะคะแม่แหม่มเองจ้าอุมามา Channel เพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะคะพูดผิดพูดถูกแม่ต้องขออภัยด้วยเพื่อนๆจ๋าแม่ก็ไม่ได้เก่งก็ไม่ได้คล่องแล้วก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับตรงนี้ให้ลูกช่วยให้คุณพ่อช่วยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็อภัยให้กันด้วยนะคะ ประมาณนั้นค่ะแล้วเดี๋ยวหน้าตายำเป็นยังไงพรุ่งนี้วันเสาร์แม่จะไปจ่ายตลาดตั้งแต่ตี 5จะซื้อมายำที่บ้านทุกเมนูที่เราขายเราจะวางบนโต๊ะยำให้หมดทุกอย่างแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าในจานมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผักอันไหนหมดอันไหนไม่มีอันไหนหาไม่ได้ก็ทดแทนกันได้จ้าแล้วก็ จะคอมเมนต์บอกลูกค้าตลอดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แม่แหม่มด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าชีวิตเราต้องสู้ค่ะสู้เพื่อครอบครัวค่ะสู้เพื่อคนในบ้านค่ะสู้เพื่อลูกๆค่ะเพื่อนๆจ๋างั้นแม่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ